สำหรับทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นนะครับ ราคาทองคำน่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนัก เนื่องจากในสัปดาห์นี้เนี่ยมีวันหยุดในส่วนของช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เมื่อวานวันอังคารนะครับ ตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งยุโรปบางประเทศปิดทำการ เนื่องในวันคริสต์มาสอีฟครับ ขณะที่วันนี้วันพุธนะครับ หลายประเทศครับ โซนยุโรปสหรัฐอังกฤษ และก็เอเชียบางประเทศเนี่ยปิดทำการ เนื่องในวันคริสต์มาสครับบางประเทศยังปิดทำการต่อในวันพฤหัสบดีเนื่องในวันเปิดกล่องของขวัญหรือ Boxing Day ครับ ทำให้ภาพของการซื้อขายทองคำราคาเนี่ยยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทองคำในช่วงนี้เนี่ยสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ในวันอังคารนะครับ เนื่องจากการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น มีการเสนอผลตอบแทนหรือบอนด์ยิลด์ในทิศทางที่ชะลอตัวลง ภาพดังกล่าวกดดันดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็กลับมาหนุนทองคำให้มีสัญญาณของการขยับขึ้น ราคาก็เลยมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือปิดตลาดในแดนบวกได้ประมาณ ห้า เหรียญในคืนวันอังคารนะครับ ขณะที่วันพุธนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าปริมาณการซื้อขายน่าจะเบาบาง หรือราคาทองคำแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นถ้าจะลงทุนในช่วงนี้อาจจะชะลอการลงทุนในส่วนของทองต่างประเทศ แล้วก็มาเน้นในส่วนของการลงทุนในส่วนของทองไทยครับสำหรับทองไทยต้องบอกว่าค่าเงินบาทที่มีการกลับมาแข็งค่าในสัปดาห์นี้นะครับ น่าจะทำให้ราคาทองในประเทศมีสัญญาณของการชะลอตัว หรือสามารถซื้อทองคำได้ถูกกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นทองไทยได้รับอานิสงส์จากบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นไป แต่ระดับ สามสิบสี่บาทหกสิบหก สตางค์นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าบาทมีการกลับมาแข็งค่าเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ สามสิบสี่บาทสิบเก้า ตังค์ ยี่สิบ ตังค์ครับซึ่งเป็นการแข็งค่ามาราวๆประมาณ สี่สิบ กว่าสตางค์นะครับ ก็เลยน่าจะทำให้ภาพของทองไทยเนี่ยลดระดับลงมา แล้วก็น่าจะสามารถซื้อราคาทองไทยได้ในระดับราคาที่ถูกกว่านะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าสำหรับตัวทองต่างประเทศหรือ Gold Spot ในระยะสั้นยังคงได้รับแรงหนุนหรือรับแรงกระตุ้นนะครับ จากการที่ทางการจีนเองมีการเปิดเผยข้อมูลว่าอาจจะมีการเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในช่วงต้นปีหน้านะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจำนวน สาม ล้านล้านเนี่ยเข้ามากระตุ้นหรือประคองเศรษฐกิจจีนเอาไว้ ซึ่งจีนเองก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนของการรับมือกับสถานการณ์การทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีแนวโน้มตึงเครียดหรือรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพการเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มีการส่งสัญญาณออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีความหวังครับว่าน่าจะมีเม็ดเงิน จำนวนมหาศาลหรือเม็ดเงินขนาดใหญ่ไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของจีนนะครับซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามาประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ได้ครับทางนี้เนี่ยเม็ดเงินมูลค่าสามล้านล้านหยวนหรือประมาณ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับน่าจะมากพอที่จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหรือเป็นปัจจัยพยุงในส่วนของเศรษฐกิจของจีนเอาไว้ครับอย่างไรก็ตามนะครับเรายังมองว่าในระยะสั้นสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยยังมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งวันพฤหัสบดีเนี่ยแม้ว่าตลาดในฝั่งยุโรปจะปิดทำการแต่ตลาดในฝั่งสหรัฐกลับมาเปิดทำการอีกครั้งครับเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับจะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับและก็เวลาประมาณตีหนึ่งจะเป็นการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุเจ็ดปีนะครับก็อาจจะใช้ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำในระยะสั้นได้ครับทางนี้ถ้านักลงทุนอยากจะเก็งกำไรในส่วนของทองคำในช่วงนี้นะครับเน้นเป็นการเก็งกำไรในกรอบโดยใช้แนวรับ สองพันหกร้อยสี่ เหรียญ สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโซนพิจารณาเข้าซื้อครับถ้าคิดเป็นทองไทย สี่หมื่นสองพันสองร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับเมื่อราคาขยับและปรับตัวขึ้นแบ่งทองคำออกขายใช้แนวต้าน สองพันหกร้อยสี่สิบสอง สองพันหกร้อยหกสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นจุดในส่วนของการทำกำไรยังประเมินกรอบกว้างๆของทองคำเนี่ยด้านล่าง สองห้าแปดสอง เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาและกรอบแนวต้านด้านบน สองพันหกร้อยหกสิบสี่ เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถ้าราคายังไม่หลุดกรอบด้านใดด้านหนึ่งประเมินราคาทองตลาดโลกเป็นการแกว่งตัวในกรอบนะครับในทิศทางไซด์เวย์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ในช่วงนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการเปิดพอร์ตการลงทุนใหม่นะครับ วาย แอล จี มีการมอบของขวัญเป็นที่ระลึกเป็นกระปุกออมสินทองคำกับแก้วน้ำให้ด้วยนะครับก็สามารถดูในส่วนของเงื่อนไขสำหรับลูกค้าเปิดบัญชีได้นะครับถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไข วาย แอล จี Bullion International ก็จะมีของขวัญที่ระลึกให้ครับสำหรับลูกค้าเก่าที่แนะนำในส่วนของลูกค้าใหม่มานะครับให้เปิดพอร์ตก็จะมีของขวัญในส่วนของเป็นแก้วน้ำให้กับทั้งลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่ วาย แอล จี Bullion International ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ